เนาะ เดี๋ยว พระรัตนตรัย ส่วนพ่อนาค นาคอ้ำเนาะ ทำไปเก็บเนาะ เขียนขวาแล้วก็ธูปนะพ่อนาค พัดอะไรเนาะ พัสโล เจ้าอาวาสวัดหนองแขมนะครับ ทุกท่านตั้งใจกราบพระสมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโน ภควโต ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ มิ
ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวา
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
ครับ เดี๋ยวที่สิงสถิตอยู่ในพระ จิตตจิตตา ปริตตัง ภะณันตุ สัพเพ กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันทะลิกะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิยาจทะ สันติ ทะสัตรา ปะระจะคะทาติกา เทเสตุ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กิจโฉ มนุสสะปฏิลาโภ กิจฉัง มัจจานะชีวิตัง กิจฉัง สัทธัมมัสสวนัง กิจโฉ พุทธานะมุปปาโท ติ ติ เจ้าของของศาสนา พระธรรมวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพเป็นเครื่องสอดส่ององค์พระศรัทธาบารมี ที่บรรดาท่านนิสลาทานบดีทั้งหลาย
และมีความสุขเท่ากับบวชลูกบวชหลานของเรา ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่า บารมีทอง ของคนผู้เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายญาติญาติทั้งหลาย ถ้าเป็นความจริงแล้ว ครับก็จะได้บรรพชาอุปสมบท บวชนาคทั้งสอง คน ก็มีนาควีรพลและก็นาคธนวัฒน์ และนาคนั้นก็ถือว่า เป็นบุคคลที่ทำให้พ่อแม่ ได้เป็นนาคในชาติ
ญาติไอเอ็มทั้งนั้นเลย
โอ้ดูว่าใคร อย่าเล็ดดิ
YouTube ช่องนาคบัวเข้าไปดูได้ ถ่ายลง YouTube นะครับ ช่องนาคบัวครับ YouTube
เรายัง
ลง YouTube นะครับ ช่องนาคบัว
งานบวชหลานจ้าสององค์จ้า
รักกลับไปใหม่ว่า
ต้องขึ้นหน้าจอฉัน
เข้าไปดูนะครับ ช่องนาคบัว เฮ้ย เสี่ยวันเสียวันปลักแรด YouTube ครับ YouTube ช่องนาคบัวนะครับ เข้าไปดูได้ อ้าว YouTube เอาพี่น้องลูกพี่ลูกน้องกัน
ร้านเลยวันเนี้ย ไปเที่ยวบุญบั้งไฟกันครับผม
ทาเสมาเสร็จนะครับ ให้เราเนี่ยช่วยกันยก ตังโปรยทานขึ้นไปให้นาคทางด้านบน ส่วนเมื่อโปรยทานเสร็จแล้ว คนที่ไม่ใช่ญาติขอความกรุณาอย่าขึ้นไปข้างบนนะ เราจะให้นาคเราเนี่ยได้จูงพ่อจูงแม่ญาติพี่น้องเข้าอุโบสถ มันจะได้ไม่วุ่นวาย เพราะหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันวุ่นวายนะครับ ผมจะแตะ ทางด้านบนเป็นอันขาด เพราะเกิดพลาดพลั้งตกลงมาแล้วจะบวชไม่ได้ ให้นาคเนี่ยก้าวข้ามประตู อุโบสถเข้าไป และจูงญาติพี่น้องเข้าไปนะครับ ก็ขอความกรุณาตามนี้นะครับเนาะ พวงมาลัยเนี่ยพวกค้าขายเขาชอบนะเขาไปลงเป็นวัตถุมงคลเอาพระนาค พระนาค นาคทั้งสองฟัง ผ้าเดี๋ยว วันทามิ ภันเต สัพพัง อัปปลาทัง ขมัทเม พันเต มยากตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตพัง สามินากตัง ปุญญังไมหัง ทาตัพพัง สาธุสาธุ กราบ ประนมมือขมัทเม พันเต อุกาสะ ทิวาลตะ เยนะกตัง สัพพัง อปลาทัง ขมัทเมพันเต อุกาสะ ขมามิพันเต วันทามิพันเต สัพพัง อปลาทัง ขมัทเมพันเต มยาคตัง ทาตพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ กราบสามครั้ง เดี๋ยวต่อไปถวายจตุปัจจัยนะ โสตินัง วัตเมธานัง วัตถุทานัง ปัจจัยทานัง อาสวะขยวหัง นิพพานังโห ตุ ครับ เดี๋ยวขึ้นไปนาคโปรยทานเสร็จเหรอให้นาคได้จูงพ่อจูงแม่จูงญาติพี่น้องเข้าโบสถ นะครับ อาพนาคขึ้นไปเลยขึ้นไปโปรยทาน ไม้วงดนตรี
สายมือครับ
อย่าเหยียบกัน
เปิดประตูให้เปียงหน่อยเปิดประตูให้เปียงหน่อย เปิดประตูให้เปียงหน่อยเปิดประตูให้เปียงหน่อย มันแน่ไม่ต้องนึกเลยนะ ไม่อยากบอกว่าแล้วบอกแล้วให้ตายเถอะไม่อยากบอกว่าแล้วบอกแล้วให้ตายเถอะนี่ก็ไม่น่ากูไม่เป็นมนุษย์แล้วมึงก็ยังเด็กเข้ามาถ้าตายยังเด็กก็อยู่บ้าน คนเมียไปจะดีกว่าเรื่องที่มันแล้วแล้ว น้องไม่เป็นไม่ได้นะ
หลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อยหลวงพ่อ
ประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
ประตูให้นาคหน่อย
นาคเอกที่เอาไว้หลังอะไร
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
หลวงพ่อ
เปิดประตูให้นาคหน่อย
ท่านแน่ไม่ตกติ๊กเลยนะดีกว่ามันแล้วก็แล้วก็
บัดนี้เธอทั้งสองได้น้อมนำผ้ากาสาวพัสตร์ ผ้าน้ำฝาดเย็บย้อมเครื่องนุ่งห่มของบรรพชิตในพระพุทธศาสนา เข้ามาในท่ามกลางสงฆ์เปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะ ก็คือที่พึ่งที่ระลึกแล้วได้อ้อนวอนขอให้ได บรรพชาอุปสมบท ในองค์ตรง พระคุณของพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายนั้นพระองค์ทรงพระคุณเป็นอันมาก ยากที่จะพรรณนาให้สิ้นสุดได้ แต่เมื่อยกขึ้นกล่าวเฉพาะพระคุณที่สำคัญแล้วพระประโยชน์ และความสุขของพระองค์เพื่อให้สำเร็จประโยชน์และความสุขแก่ผู้อื่นได้ ไม่ได้ทรงเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยลำบากทุกข์ยากของวรกาย ทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์เป็นข้อประพฤติปฏิบัติในเบื้องต้นอันพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ชอบแล้ว เพราะว่าเป็นเครื่องกำจัดกิเลสและคุณของพระธรรมที่ยังรักษาผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตาม ไม่ให้ตกไปสู่ที่ชั่วอันได้แก่นรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน ส่วนพระสงฆ์นั้นพระสงฆ์ก็คือพระสาวกอวัยวะปกติไม่พิการ เกิดในประเทศเป็นที่ประดิษฐานได้ยากนั้นเกิดต้นเป็นกำไรเจริญงอกงาม ยิ่งขึ้นไปด้วยความประพฤติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย เว้นข้อที่พระพุทธองค์ท่านทรงห้าม ปฏิบัติตามข้อที่พระองค์ทรงอนุญาต เป็นพระภิกษุที่ดีในพระพุทธศาสนาชั่วกาลและโอกาสที่จะพึงบำเพ็ญให้เป็นไปได้ การประพฤติดีปฏิบัติชอบของเธอนั้นย่อมเป็นบุญเป็นกุศล จะติดตามตัวตนของเราไปไม่นาน ตามปกติของอาการทั้งหลายเหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นผม ถ้าเราปล่อยตามธรรมดาธรรมชาติไม่หวีไม่สักไม่สัก มันก็จะเป็นของที่สกปรกเป็นที่รังเกียจของตนเองและผู้อื่น ที่มันเป็นของดีของงามน่าดูน่าชมก็เพราะว่าคนเรานั้น หมั่นปฏิบัติตกแต่งอยู่เป็นนิจเพ่งพิจารณาจิต วันนี้จะได้สอนกรรมฐานนะครับก็ด้วยอาการทั้งห้านั้นเธอจงว่าตาม เกสา โลมา นะขา นะขา มันตา
เดี๋ยวก่อน มัดนี่ก่อน
มีอันเดียวนะ
มา
ข้างนี้จับ ข้างนี้จับ ค่อยๆ จับนี่ไว้ หมุน